สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่องอริสาสาวน้อยเวียงจันทน์เนาะ มื้อนี้อริสาก็มาอยู่ในลุคแบบชุดนักเรียน ก็จะเป็นนักเรียนม.ต้นเนาะ ซึ่งตอนนี้อริสาก็เรียนอยู่ชั้นมสามกำลังสิขึ้นมสี่เนาะ อ่าในในเดือนเก้านี้อริสาก็จะขึ้นมสี่แล้วเนาะ ก็จะเป็นมื้อเปิดเรียนเฮ็ดเลยเนาะ ก็จะเป็นมื้อเปิดศกเรียนใหม่ มื้อนี้อริสาก็จะมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับนักเรียนประเทศลาวแล้วก็ไทยเนาะ มันต่างกันจั่งใดแตกต่างกันจั่งใดแบบ อริสาจะเอาตามความรู้ที่อริสารู้เนาะ เราจะแบบบ่ได้รู้ทุกอย่าง แต่ว่าเราจะมาบอกบางสิ่งบางอย่างที่อริสาก็จะได้จดใส่ในปึ้มไว้เนาะ เพราะว่าย้านลืม แบบโรงเรียนประเทศลาวเนาะก็จะมี อ่า ปหนึ่งหามเจ็ด ที่ที่ไทยก็จะแบบมีปหนึ่งหามหกเนาะ ก็จะต่างกัน เดี๋ยวอริสาสิมาเว้าเรื่องประเทศลาวก่อนเนาะ ประเทศลาวก็จะมีเขาจะเอิ้นประถมเนาะ ห้องประถม ประถมก็จะมีปหนึ่งหาปห้า มัธยมเนาะ มัธยมก็คือมหนึ่งหามเจ็ด แล้วก็ อ่า อ่า มัธยมมันจะมีมัธยมตอนต้นกับมัธยมตอนปลายเนาะ ก็จะเป็นมปลายกับมต้นเนาะ ก็คือมต้นจะมีมหนึ่งฮอดมสี่แล้วก็มปลายจะมีมห้ากับหามเจ็ดเนาะ ก็จะเป็นมปลาย ส่วนอยู่ไทยนี่ที่อลิสารู้มาก็จะมี เอ่อปหนึ่งหาปหกเนาะ แล้วก็มหนึ่งหามหก ส่วนมต้นของประเทศไทยก็จะมีหนึ่งหามสามแล้วก็มสี่หามหกแม่นจะเป็นมปลายที่อลิสารู้มาเนาะก็จะประมาณนี้ แล้วก็นักเรียนลาวเนาะผู้หญิงนี่นะจะใส่เป็นแบบซิ่นเนาะสิใส่ซิ่นซิ่นก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้ แต่ว่าอลิสาบ่ได้แบบใส่เสื้อเข้าในเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะใส่ซิ่นนักเรียนลาว เดี๋ยวอลิสาจะใส่รูปไว้ให้เนาะนี่เนาะ ก็จะเป็นแบบเขาจะเอารูปขออนุญาตเอารูปมาใส่เนาะก็จะเป็นนักเรียนลาวใส่ซิ่นแล้วก็นักเรียนไทยใส่กระโปรงเนาะ ซึ่งมันจะต่างกันบ่อนนี้ แล้วก็เป็นการแต่งตัวที่เรียบร้อยแหน่คนลาวนะ แต่ว่าส่วนบางโรงเรียนก็จะมีได้ใส่กระโปรง แต่จะเป็นโรงเรียนพวกแบบ โรงเรียนต่างชาติโรงเรียนนานาชาติโรงเรียนแบบอินเตอร์อิหยังซี้นะ จะมีเนาะเป็นโรงเรียนที่เช่นโรงเรียนเหลียวโต้เกียรติศักดิ์อิหยังซี้นะจะมี แต่ว่าส่วนหลายก็จะใส่ซิ่นเนาะนักเรียนลาว เรียนไทย นักเรียนไทยกับนักเรียนลาวจะต่างกันแน่การแต่งตัวเสื้อนักเรียนก็คือกันเนาะมันจะต่างกันของเขาเจ้าเห็นเนาะอลิสาเห็นจะมีแบบ มันจะเป็นแบบปุ้งๆบ่นี้นะ แล้วก็จะเสื้อก็จะบ่คือกันเนาะเขาเจ้าจะสลักอันชื่อโรงเรียนของเขาเจ้าใส่ แต่ว่าอันสลักแบบนี้นะจะมีน้อยโรงเรียนที่จะเฮ็ด แต่ที่อลิสาเห็นมาก็จะมีแต่โรงเรียนเดียวนี้เนาะเฮ็ด แต่ว่าโรงเรียนอื่นก็ ก็มีได้อยู่ต่างแขวงอลิสาเห็น จะมีเขาเจ้าจะสลักชื่อเขาเจ้าใส่เนาะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบของโรงเรียนต้องใส่แบบคือกันเบิดเลย ม.ปลายเนาะม.ปลายโรงเรียนนั่น อ่ามันจะมีม.ปลายกับม.ต้นเนาะม.ต้นจะใส่ป้ายสีฟ้าแบบนี้แบบอลิสาใส่เนาะจะมีม.หนึ่งหา ม.สี่จะใส่แบบนี้เนาะสีฟ้า แล้วก็ม.ปลายมันจะมีสีแดงใส่ใส่แบบป้ายสีแดงแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นสีแดง แล้วคันถามว่าเอ้าแล้วมันจะมีโรงเรียนมันจะมีโรงเรียนอยู่อั่นแขวงเวียงจันทน์เนาะเขาเจ้าจะม.ปลายเขาเจ้าจะใส่สีฟ้าคือกันเนาะใส่สีฟ้าเลยแบบม.เจ็ดอิหยังซี้นะม.ห้า ม.หก ม.เจ็ดจะใส่สีฟ้าคือกัน บางโรงเรียนก็จะบ่มีกาฝั่งนี้เนาะจะบ่มีหรือว่าบางโรงเรียนก็จะมีโลโก้อยู่นี่นี่นะ จะประมาณนี้ แล้วก็มาเว้าถึงนักเรียนชายเนาะทุกคน นักเรียนชายอยู่ลาวก็เขาจะใส่ส้งขายาวส้งขายาว และมามามาเทียบกับนักเรียนไทยเนาะเขาเจ้าก็จะใส่เป็นขาสั้น ที่อลิสาเห็นน่ะ มันจะแบบเป็นขาสั้น ส่วนนักเรียนน่ะประเทศลาวจะใส่เป็นขายาว เสื้อเขาก็จะใส่แบบมันทั้งมีทั้งแขนสั้นและก็แขนยาวเนาะ แล้วก็นะทรงผมเนาะสำหรับทรงผมก็คือ คือส่วนหลายนักเรียนลาวผู้หญิงนี่เนาะก็จะ แบบจะจูงผมยาวซี้นะบ่ได้แบบตัดผมสั้นอืมเพราะว่าส่วนหลายอลิสาเห็นก็จะแบบ คนไทย อันนี้มัน ที่อลิสาเห็นนักเรียนไทยเนาะเขาเจ้าจะมัก แบบมันจะน่าจะเป็นกฎระเบียบโรงเรียนเขาเจ้าแน่เนาะที่แบบประเทศเขาเจ้าเนาะแบบตัดผมสั้นบ่แบบให้มันส่ำนี้อิหยังซี้นะหรือว่าแบบให้มีหน้าม้าหรือว่าบ่มีเนาะ อยู่ลาวก็มีแต่บางโรงเรียนแบบบ่ให้จ่งผมหน้าม้าบ่ให้ตัดหน้าม้าถึงตัดแต่ก็บ่ให้เอาลงเนาะ เพราะว่ามันแบบเบิ่งบ่เป็นระบบระเบียบซี้นะ เช่นโรงเรียนอลิสาเนาะก็บ่ให้จ่งบ่ให้มีผมอะหน้าม้าให้แบบเฮ็ดแบบผมเรียบร้อยไปเนาะ แล้วก็บ่ให้เฮ็ดสีผม ซึ่งแบบแต่ละโรงเรียนกฎจะบ่คือกันเนาะ แต่อริสาจะยกตัวอย่างมาแต่อ่าบางโรงเรียนซี้นะ ผู้ชายเนาะ สำหรับผู้ชายก็คือที่แบบโรงเรียนไทยนะ อริสาเห็นก็มีเดะที่เขาเจ้าตัดผม อืมก็มี ลาวก็ตัดเนาะ แบบแต่ละโรงเรียนบางคนก็แบบบางอาจารย์หรือว่าบางโรงเรียนจะบอกว่าอ่าทรงผมอันอริสาจะยกตัวอย่างโรงเรียนอริสาเด้อ โรงเรียนที่อริสาเรียนนะจะอ่ามีแบบเปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองอิหยังซี้นะ แล้วก็สิแบบอิหยังแบบอริอาจารย์จะกำหนดให้เนาะว่าแบบต้องตัดแบบนี้ เออ กฎระเบียบแต่ละโรงเรียนมันจะต่างกัน อริสาเห็นเนาะอยู่ไทยเขาเจ้าจะมีแบบชุดชุดที่มันเป็นชุดลูกเสืออิหยังซี้นะ อริสาก็บ่รู้ว่ามันแบบเป็นอิหยังวิชาอิหยังของเขาเจ้าเนาะ แต่ก็เห็นแบบเราเห็นซี้นะ แต่ว่าอยู่ลาวหั้นจะบ่มีเนาะ จะมีตั้งแต่แบบชุดอ่าเยาวชนแล้วก็แบบอ่าจั่งใดเยาวชน อนุชนอิหยังซี้นะ แบบจะเป็นแบบระเบียบ มีชาวหนุ่มอิหยังซี้นะ แต่ว่าชาวหนุ่มหั้นจะชาวหนุ่มชาวหนุ่มจะมีแต่ ม.ปลายเนาะ ม.ปลายขึ้นไปจะเป็นชาวหนุ่มได้ แต่สำหรับอริสาตอนนี้จะเป็นเยาวชนอยู่เนาะ คันเราบ่ได้เป็นเยาวชนเราจะบ่ได้เป็นชาวหนุ่มทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นแพรเยาวชนเนาะทุกคน เดี๋ยวอริสาจะมาใส่แพรเยาวชนให้ทุกคนเบิ่ง นี่เนาะ เราจะต้องพับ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 แพรแบบนี้ นี่ อืม อริสาบ่ได้ใส่ชุดนักเรียนโดนก็จะบ่อันนั้นปานใด เสื้อมันก็จะโตน้อยลงแหละเนาะ แล้วก็เอามาใส่แบบนี้ อันนี้มันสอนใส่แพรแดงเลยแหละ อยู่ลาวเขาเจ้าจะเอิ้นว่าแพรแดงเนาะ แพรแดง แพรเยาวชน ให้มันเคิ่งกลางอยู่นี่เนาะ ต้องแบบคิดเดาเอาว่ามันเสมอบ่ซี้นะ แต่ว่าคันอยู่โรงเรียนก็ให้หมู่อันนั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะมามัดใกล้ๆอ่ะ นี่เนาะมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็นี่ เอาเบื้องซ้ายมาทับเบื้องขวาซี้ แล้วก็สอดเข้าไปจั่งซี้เนาะ แล้วก็เอาขึ้นมาปุ๊บให้มันเป็นแบบนี้ที่แล้วก็จับมันสิไว้แล้วก็เกี่ยวมาเนาะนี่ นี่สิแพรเยาวชนเนาะทุกคน แล้วก็ระเบียบต้องครบก็จะต้องมีโบนี่นำโบสีฟ้าเนาะจะเป็นโบของมต้นมปลายก็จะใส่เป็นโบสีแดงเนาะสำหรับสีอ่าสีแดงแม่นจะแบบมีความหมายเป็นมปลายเนาะเป็นเป็นรุ่นเอื้อยแล้วเป็นรุ่นเอื้อยรุ่นอ้ายมมห้ามหกมเจ็ดนี่คือใส่สีแดงนะเนาะแต่ว่าบางโรงเรียนในมสี่อหย่างซี้นะเขาเจ้าก็ใส่แล้ว บางโรงเรียนเขาเจ้าจะใส่บ่คือกันเนาะนี่วิธีเบิ่งให้ว่าเราอะนะอันมัดที่ถูกต้องบ่เราต้องแบบเบิ่งเนาะว่าอันว่าอันนี้นะมันรูดออกได้บ่สิคันมันออกแบบนี้ได้นะแปลว่า แปลว่าเรามัดถูกแล้วคันเราแบบต้องแบบมาแก้ใหม่สินะมาแก้มาแบบมาม้างสิออกแบบต้องเฮ็ดจั่งซี้นะหรือว่าเราเฮ็ดซี้แล้วมันจะติดๆขัดๆนะแปลว่าเราอะนะอ่า แปลว่าอันพวกเราอั่นยังมัดบ่ถูกเนาะนี่วิธีมัดอริสาบอกไปแล้วเนาะอริสาน่าจะสอนเข้าใจบ่เข้าใจเนี่ยก็ขอโทษและขออภัยเนาะทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้ นี่แม่นสำหรับลูกมต้นเนาะมปลายก็คือเรายังบ่ได้ขึ้นมปลายเราจะยังบ่ได้มาอ่านมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวอลิสาขอตัวแบบไปแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วจะมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกเนาะว่าระเบียบที่ครบแท้ๆมันจะเป็นจั่งใดนี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบระเบียบของเราเนาะซึ่งคันมีแบบเป็นเยาวชนจั่งซี้นะเราจะต้องมีหมวก หมวกนี้มันใช้ไว้ยามใดแน่เนาะอลิสาจะบอกว่าหมวกนี้ใช้แบบเวลาเราไปโรงเรียนเราไปเคารพธงอิหยังซี้นะเราจะต้องได้ใช้เนาะนี่เป็นหมวกแบบนี้ให้ใส่จั่งซี้แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบ อันนี้มันเยาวชนเลยเนาะเราจะเฮ็ดแบบนี้สินะทุกคน เห็นบ่เออ อยู่ลาวกับอยู่ไทยมันก็จะต่างกันแน่เนาะ อันนี้จะเป็นนักเรียนลาว ก็จะใส่ซิ่น เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งแบบเต็มๆนี่ทุกคน ก็จะประมาณนี้อันนี้มันสุดสำหรับอ่ามหนึ่งหามสี่เนาะก็จะให้ใส่แพรแดง แต่ว่าคันมห้ามหกมเจ็ดไปแล้วจะบ่ได้ใส่เนาะก็คือจะได้ใส่เป็นชุดสาวหนุ่ม เยาวชนจะบ่ได้เป็นสาวหนุ่มสินะ ก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแบบเออเคยเห็นเนาะเคยเห็นว่าเด็กน้อยใส่แพรสีฟ้าเนาะก็คือ จะเขาเจ้าเอิ้นว่าอนุชนเนาะก็จะเป็น มีปหนึ่งปสองปสามอิหยังซี้นะจะได้ใส่แพรสีฟ้าเนาะจะเป็นแพรแบบนี้แต่ว่าเป็นสีฟ้า คันปสี่ปห้านี้เนี่ยเริ่มได้ใส่แพรแดงแล้วจะเป็นเยาวชนแล้วเนาะทุกคน ก็บางคนสงสัยเนาะว่าเป็นแบบ คิดว่าอลิสาจะแบบเรียนปีหนึ่งแล้วก็มีเลยทุกคนอลิสา เคยเจอคำถามนี้อยู่แบบเรียนจบละแบบ อยู่ห้องใดอิหยังซี้นะแล้วก็ แบบ เอ่อแนวใดวะ ก็มีหลายคนถามว่าไปสักวัคซีนยังอิหยังก็มี <laughs> ถามว่ามันเกี่ยวบ่กับอันนี้ก็บ่เกี่ยวเนาะแต่ก็อลิสายังบ่ฮอดเกณฑ์ที่จะสักยังบ่ฮอดแบบอายุที่จะสักยาเนาะมัน ก็ คนที่สักได้ก็น่าจะสิบแปดปีขึ้นไปเนาะแต่อลิสายังบ่ฮอดสิบแปดปี อืมอลิสาตอนนี้อยู่มสี่แล้วเนาะเราจะนับว่าอลิสาอยู่มสี่แล้วก็ใกล้จะเปิดโรงเรียนใหม่แล้วเนาะก็คือเราก็จะมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับนักเรียนให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ก็ นักเรียนลาวเนาะเขาเจ้าหลักๆก็คือใส่ซิ่น ซิ่นแล้วก็ บ่บ่ค่อยได้มีคนตัดผมสั้นเนาะเอ่ออีหลี ก็คือเป็นการแบบ จงผมยาว คันจงผมยาวได้ก็ดีเนาะ ใผที่มีคำถามเกี่ยวกับนักเรียนลาวนักเรียนอยู่ที่ประเทศลาวเนาะก็สามารถแบบคอมเมนต์ได้เดี๋ยวอลิสาสิมาตอบให้เด้อสิมาเฮ็ดคลิปตอบสำหรับคำถามเนาะแต่ว่ามื้อนี้เราจะบ่ได้มีแบบอ่านคำถามมาจาก เอฟ ซี เลยจะเอาตามที่ความรู้เรามีเนาะไผที่อยากรู้หยังเกี่ยวกับนักเรียนลาวอ่าแล้วก็ แบบโรงเรียนที่ประเทศลาวอย่างซี้นะก็สามารถคอมเมนต์นำอลิสาได้เด้อเดี๋ยวอลิสาจะมาว่างๆอลิสาจะมาเฮ็ดคลิป ตอบเนาะจะใส่ชุดนักเรียนคือเก่าแหละดีบ่วะ หรือว่าอ่าบ่ใส่ก็สามารถก็สามารถคอมเมนต์บอกอลิสาได้เด้อ ก็สำหรับมื้อนี้ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน มื้อนี้เราจะมาในแบบลุคแบบ นักเรียนไปโรงเรียนเพราะว่าใกล้สิฮอดมื้อเข้าโรงเรียนแล้วก็อยากแบบ เออเฮ็ดคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งซี้นะ